ว่าไงสายถก เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำครับเราก็จอดโกยฟางเล่นกันก่อนครับ เงาเงาครับวันนี้ อยากโดนเหล่ากระบาล จะหมดหน้าหนาวแล้วปากยังไม่แตกเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรครับทาลิปมันครับ ลง วันนี้อากาศเป็นใจครับผม วันนี้ไม่ได้แปดร้อยแล้วไม่กลับครับ
รถไปพังเลยครับ
นนท์ไม่ฟังไม่กับปากเสีย ช่างมาอยู่ด้วย ในบรรยากาศครับฟางหนาตึ๊บเลยครับพี่น้อง ผมว่าจะวิ่งเกียร์แปดครับ กลัวไม่ทันงานครับ งานล้นตัวครับทำตัวเหมือนว่างครับ
ไม่เกี่ยว
ทีมงานนี่ครับงานท่วมหัวครับทำตัวสนุกไปวันๆครับ <laughs> ใช่เลยครับโยนงานให้คันอื่นไปทั่วเลย เจ้าของจะไม่มีงานทำอยู่แล้ว ตอนนี้เราได้ที่ โอ้ หนึ่งร้อยหกสิบก้อนครับ วันนี้ทะลุเป้าแล้วครับวันนี้อยู่ที่ห้าร้อยก้อนแล้วครับเรียบร้อยครับ
มาตอนไหนออกตอนไหน
ฮะ
ออกมาตอนไหน
วันนี้ออกมาตอนเที่ยงนะฮะ จบไปที่ห้าร้อยก้อนแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ย
นี่น็อตเซฟตี้ขาดนะครับ น็อตเซฟตี้ขาด
ถ้าน็อตเซฟตี้ไม่ขาดวันนี้ต้องใช้หกร้อยครับวันนี้ เอาอีกให้เป็นสองร้อยหกสิบ
อีกพันห้าเอากลับบ้านแล้ว
ให้เป็นหกร้อยก้อน
เจ้าของนี่ เพราะเจ้าของเพิ่นว่าเจ้าของเขาก็อันนี้อยู่
ตังมัน อันใดเนาะตัวนี้
เจ้าของมันไม่อยากให้อัดกลางคืน
อ๋อกลางคืนไม่อ่านไม่เป็นไรวิ่งนี้เสร็จกลับบ้านก็ได้ วันนี้ผมก็ห้าร้อยแล้ว โอ้อิ่มตัวแล้ววันนี้ถ้าไม่ห้าร้อยรู้สึกนอนไม่หลับ <laughs> รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยกระชับกระชวยยังไงหรอก
ไป
เลยไปครับ
ครับ
เลยคนไทยไปครับ
ไปจวดเลย
เอาจากห้องนี้กับพ่อ
เอาให้ช่วยห้องหนึ่งเอา
มึงขับรถกลับเลย
บอ
จะเอียงเต็มทางรถ
พรุ่งนี้ก็มาลงอันนี้ก่อนแล้วไปลงตรงนี้แล้วก็ไปหน้าปั๊ม
แล้วก็ไปหน้าปั๊ม มีแต่ฟางนั่นน่ะ
เรียบร้อยครับรถทำงานต่อได้ นี่ครับดูดูการมัดครับ นี่ครับดูชุดมัดนะ นี่ครับการมัดครับ
เอามาขอดู
สวยครับการมัดมัดสองปมด้วย
ผมด้อย
ส่วนคนขับครับ ปมด้อยครับ จวดอย่างเดียวพี่น้องจวด ว่าได้พักผ่อนแล้วดินี่
ถ้าได้นี่ นาฟางนานาอย่างนี้